สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆนานาทุกท่านครับผม มื้อนี้ก็เป็นวันพุธที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนห้าปี หกสาม ทางค่ายเซียนขืนเมืองสุรินทร์ก็สิได้มารีวิวสินค้า ก่อนจัดส่งพร้อมโดยสินค้าที่ทางค่ายเซียนขืนเมืองสุรินทร์สิได้นำมาเปิดขายครับผม เป็นโปรชุดดักนกกวักครับผมนี่ฮะเดี๋ยวมาชมรายละเอียดสินค้ากันทีละอย่างเลยครับนี่ฮะนี่ก็เป็นยอดสินค้าที่กำลังสิจัดส่งในรอบเสาร์วันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนห้าปี หกสามครับผมนี่ฮะนี่ก็เป็นหลักๆก็เป็นอุปกรณ์ดักนกกวักครับผมนี่ก็มีกันหลายอย่างครับ อุปกรณ์ดักนกกวักนกอีลุ่ม หรือบางท่านสั่งซื้อเฉพาะคืนแขวนคืนลักเนี่ยหุ่นยางนกกวัก memory ลำโพงครับมีเปิดขายแยกชิ้นครับผมนี่ฮะมีแบบเป็นชุดแล้วแยกชิ้น ขาดเหลือตัวใดก็ทักเข้ามาสอบถามได้ครับผมนี่ฮะส่วนตัวนี้ก็เป็นสินค้าที่ทางค่ายเซียนขืนเมืองสุรินทร์ได้นำมาจัดโปรให้พี่ให้น้องกันครับผมนี่ฮะสินค้าตอนนี้ก็มีพร้อมจัดส่งครับผมรายละเอียดโปรชุดดักนกกวักหนึ่งชุดก็ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทครับผม บริการเก็บปลายทางแบบ ซี โอ ดี ค่าจัดส่งหนึ่งร้อยบาท เบ็ดเสร็จแล้วนี่ฮะลูกค้ารอชำระเงินอยู่หน้าบ้านเลยครับผม หนึ่งพันสองร้อย บาท ชุดดักนกกวัก หนึ่งพันสองร้อย บาทได้หยังแน่เดี๋ยวทางค่ายเซียนขืนเมืองสุรินทร์สิได้มารีวิวให้ได้ชมกันครับผมนี่ฮะตัวนี้ก็เดี๋ยวพามาชมรายละเอียดหุ่นยางนกกวักกันแบบชัดเจนครับผม รายละเอียดอื่นๆตามภาพเลยครับผมนี่ฮะภาพที่อยู่ข้างหน้าท่านนี่เป็นสินค้าใหม่ๆครับผม วันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนห้าปี หกสามครับทางค่ายเซียนขืนเมืองสุรินทร์กันเน้นการเปิดขายสินค้าตามวันที่ครับผมนี่ฮะเนื้องานนี่ละเอียดครับผมค่ายเซียนขืนรับประกันให้ได้เลยว่าเนื้องานนี่ละเอียดตามที่ท่านเห็นภาพข้างหน้านี่ครับโป้ชุดดักนกกวักมักแบบใดชอบแบบใดทักมาได้ครับผมว่าจะเป็นคืนแขวนคืนลักอ่ะเดี๋ยวมาเข้าเรื่องกันเลยครับผมนี่ฮะโป้ชุดดักนกกวักหนึ่งชุด หนึ่งพันสองร้อย บาทนี่ฮะข้างหน้าทันนี้เลยครับผมเป็นอุปกรณ์พร้อมใช้งานเลยครับผมนี่ฮะของถึงกับแกะเปิดใส่เปิดดักได้เลยครับ หนึ่งชุด มีอยู่ห้าชิ้นครับผมอ่าชิ้นแรกก็คือ คืนแขวนสี่สิบเอ็ดบวงครับผมเป็นโปรชุดดักนกกวัก ราคาพิเศษครับผมคืนแขวนสี่สิบเอ็ดบวงพร้อมลังเก็บ กระดิ่งสองอันครับผม นี่ฮะพร้อมด้วย memory กับลงไฮไลท์เสียงลำโพงหนึ่งตัว หุ่นย่างนกกวักครับผม นี่ฮะ รายละเอียดหุ่นย่างนกกวัก นี่ครับ เบิ้ง นี่ฮะซ้ายขวาหน้าหลังรายละเอียดสินค้าก็ตามภาพเลยครับผม เนื้องานนี้รับประกันให้ครับ หรือท่านที่ชอบนี่ฮะ แบบนี้ก็ได้ครับผม ตัวนี้ก็เป็นคืนลักเดียวครับผมสามสิบเอ็ดลัก ตัวนี้ก็ทักมาคุยมาต่อรองราคากันได้ครับผมนี่ฮะเป็นราคากันเองราคาเบาๆ ที่ทางขายเซียนขืนเมืองสุรินทร์ได้นำมาจัดโปรให้พี่ให้น้องกันครับผม นะฮะ เป็นรายละเอียด ใหม่ๆที่ทางขายเซียนขืนเมืองสุรินทร์ได้ เนี่ยมารีวิวมาแจ้งให้พี่ให้น้องได้ทราบกันครับผม ว่าหลักๆแล้วทางขายเซียนขืนเมืองสุรินทร์ก็ เน้นการเปิดขายสินค้าตามวันที่ครับผม นี่ฮะ เปิดขายสินค้าตามวันที่ สำหรับท่านที่กำลังเข้าชมอยู่ก็กดติดตามไปเลยครับผม หรือท่านที่เคยจบงานกับขายเซียนคืนกับฝากบอกต่อๆนะครับผม มีราคาพิเศษราคากันเองครับผมที่ทางขายเซียนคืนเมืองสุรินทร์ได้นำมาบริการให้พี่ให้น้องก็เป็น มีทั้งราคาส่งราคาปลีกครับผม ส่วนราคาปลีกอะพอแพงจนเกินไปกับผมเป็นราคา กันเองที่ทางขายเซียนคืนเมืองสุรินทร์ได้นำมาจัดโปรให้พี่ให้น้องกันครับ นี่ฮะ เป็นรายละเอียด สันๆใหม่ๆที่ทางขายเซียนคืนเมืองสุรินทร์ได้นำมารีวิวให้พี่ให้น้องก็ขอ ฝากไว้สำนีก่อนกับผมสวัสดีครับ